สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ Android 11 นะครับของทีวี Panasonic นะครับ Android TV ซึ่งตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามานะครับ มันจะขึ้นว่า มีการปรับปรุงระบบนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะมาทำการบรรยายและแนะนำวิธีการอัปเดตระบบให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอัปเดตนะครับ ให้ลูกค้านะครับ กดที่ปุ่ม Home ของรีโมทนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะให้ลูกค้าเลื่อนขึ้นไปที่คำว่ารายละเอียดนะครับ นะฮะมันจะมีคำว่าปิดและรายละเอียดนะครับ กดที่เข้าไปที่รายละเอียดนะครับ ฮะ เขาบอกว่าพร้อมอัปเดตระบบแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ลูกค้ากด Restart นะครับ กด Restart ตอนนี้เลยนะฮะกดโอเคนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะทำการอัปเดตระบบให้นะครับ ตรงนี้ทีวีของลูกค้านะครับ จะทำการอัปเดตเวอร์ชันเป็น Android 11 นะครับ ข้อดีก็คือ จะเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็พวกระบบ พวกนี้จะเสถียรขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีของ Android นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Smart TV ลูกค้าจะอัปเดตระบบอะไรพวกนี้ไม่ได้ พวกนี้ถ้ามีแอปใหม่ๆเข้ามาลูกค้าก็สามารถรับได้เลยครับ ตอนนี้ถ้าแอปใหม่ๆเลยตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นพวก Disney Hotstar อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาที่เครื่องด้วย ตอนนี้ทีวี ของลูกค้าจะดับลงไปนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ห้ามชักปลั๊กออก ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ลูกค้ารออย่างเดียวเลย ประมาณสัก 5 นาทีก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทีวีก็จะทำการสตาร์ทขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ที่มีแจ้งอัปเดตเข้ามาก็จะมีรุ่น JX 700 และ 800 นะครับ รุ่นพวก HX 720 หรือว่ารุ่นอื่นๆกำลังทยอยอัปเดตนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาแจ้งให้อีกทีหนึ่ง ที่หน้าจอก็จะขึ้นว่ากำลังติดตั้งและอัปเดตระบบนะครับ ก่อนหน้านี้ทีวีลูกค้าก็จะเป็นเวอร์ชัน10 นะครับ เวอร์ชัน10 จริงๆ 10 ก็ทำงานเสถียรดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถอัพได้เป็น 11 ได้อีกนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวสามารถอัพเป็น 12 ก็ได้ภายอีกสักประมาณ 2-3 ปีข้างหน้ามีการอัปเดตก็สามารถอัปเดตได้เลยครับผมทีวีของลูกค้าก็จะใหม่อยู่ตลอดพวกแอปพลิเคชันก็จะใหม่อยู่ตลอดนะครับ และข้อดีก็คือพวก Netflix YouTube อะไรพวกนี้สามารถอัปเดตได้ตลอด ทุกแอปที่อยู่ในเครื่องของลูกค้าครับสามารถอัปเดตได้ตลอดเลยเรื่อยๆนะฮะ คือลูกค้าจะไม่ต้องใช้แบบ แอปพลิเคชันที่มันล้าหลังนะครับ มีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆตัวทีวีก็จะทำการอัปเดตให้คือสามารถอัพได้ทั้งแอปแล้วก็สามารถอัพได้ทั้งเครื่องทั้งเวอร์ชันนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ใกล้ละอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูความเร็วแรงกันว่าจะแรงขนาดไหนจะเร็วกว่าตัวเก่าหรือเปล่านะครับ เต็มหลอดแล้ว เดี๋ยวทีวีจะทำการดับเครื่องอีกแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้ารอให้ทีวีติดขึ้นมานะครับ ทีวีติดขึ้นมาแล้วนะครับ Panasonic Android TV
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. 哦哦哦，和你一起，我不再怀疑。哦哦，因为你就是我，我就是你。
มาแล้วนะครับ ปุ๊บทีวีลูกค้าก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะไม่มีสัญญาณนะครับ กด Home นะครับ กด Home ที่รีโมทอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเรียกตัวหน้าจอหลักกลับมานะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูเวอร์ชันนะครับ ว่าเวอร์ชันเปลี่ยนไหม นะฮะ ไปที่ตั้งค่านะครับ เราเลื่อนไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ กดโอเคเข้าไปนะฮะเลื่อนลงมาที่คำว่า ค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับครับ แล้วก็ลงมาที่เวอร์ชันนี่ไง ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน11 แล้วเรียบร้อยนะครับ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองดูนะฮะเสถียรขึ้นไหมนะฮะเอาความเร็วนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะฮะเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อ Wi-Fi สักนิดนึงนะฮะลูกค้าขึ้นไปที่การเชื่อมต่อนะครับ นะฮะแล้วก็ไปที่Wi-Fi ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวใส่รหัสก่อนของผมนะ ใส่รหัส Wi-Fi เข้าไป สราวุธ008นะครับ เรียบร้อยเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่า Android 11 นะครับ น่าจะมีเหมือนจะมีอัปเดตแอป Disney Hotstar เข้ามาใหม่นะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าแอป Disney Hotstar เนี่ย ปกติเนี่ยเราต้องเข้าไปโหลดที่ Google Play Store นะฮะ ตัวนี้ เขามีมาให้เลยนะฮะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลบอันเก่าทิ้งไปฮะ กดโอเคค้างไว้ฮะ แล้วนำออก ใช้เป็นแอปใหม่ของเขานะครับ ใช้ได้เลยครับลูกค้าเร็วมากเร็วขึ้นนะฮะ Android 11 เสถียรนะฮะเสถียรกว่าเดิมนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำให้ลูกค้าเข้าไปอัปเดตได้เลยนะครับ หรือถ้า ของลูกค้าถ้ามันไม่ขึ้นปรับปรุงระบบนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่เราจะเช็คนะครับ ว่า เราจะสามารถอัปเดตได้ไหมนะฮะให้ลูกค้าขึ้นไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็การอัปเดตระบบนะฮะ แต่ตอนนี้เมื่อกี้เราอัปเดตไปแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวถ้าเป็นของลูกค้าที่ยังไม่ได้อัปเดตนะฮะมันจะขึ้นว่ามีการอัปเดตระบบฮะ ระบบของผมเป็นปัจจุบันแล้วครับผมอันนี้ก็เรียบร้อย ลองไปทำดูฮะยังไงก็ ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับผม อันนี้ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ